ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่2มีนาแล้วนะครับ มาส่งท่อครับนี่ฮะ วันนี้มาส่งคนเดียวครับนี่ฮะ ลงคนเดียวได้ ท่อเล็ก3ใบพร้อมกับฝาท่อ80ก็พร้อมกับฝาแต่ว่า2ใบครับ มาลงตรงนี้แหละครับ เพราะว่า จะมีงานปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนนี้ก็ ใครที่ ขุด ครับ
ขึ้นยาเลยเด้อ
มาดูอะไรนี่ครับ อะไรเนี่ย
พากันมาแต่เช้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มาขุดกลขุดท่อ
อ้าวแม่เวิร์น
จัดงานยายไม่เวิร์น
สวัสดีจ้า
ครับ
ยายไม่เวิร์นพากันลงขุดท่อวันนั้นไม่ทันได้วันที่ 10นี่
ครับ ครับ ครับ
เราก็มาเล่นกับพระอาจารย์
มีงานอะไรป้าลุง
งานปฏิบัติธรรมวันที่10
อ๋อ
ถึง 20บ่วัน10 วัน
อ๋อ ก็เลยเร่งทำห้องน้ำเนาะ
ใช่ที่แรกเพื่อนว่าจะไม่ทำแล้วบัดนี้เขาก็เอาเวลารถเขามาจอดล่ะ
ครับ
มาจอดแล้วบางทีปวดเยี่ยวปวดอะไรเนาะเราก็อยากเข้าห้องน้ำไปพูดขึ้นไปไกล
ครับ ครับ
แต่คนทางนู้นเพราะคนเยอะ
นี่ครับ
พระอาจารย์ก็ว่าเออตกลงทำ
สองยาย
เราก็เลยรีบ
ยายเวิร์นกับ ยายลุงนะครับสองยายมาช่วยตลอดครับช่วยงานวัดตลอดเลยครับ
มาทำจนเสร็จแล้วนี่
ครับนี่ก็ขุดแล้วครับนี่
อันที่แรกก็น้อยๆหนึ่งได้
ครับ
เนี่ยที่แรกก็แค่นี้วันนี้มาก็เมื่อวานนี้ก็มาจากนครพนม
ครับ
ไปกุตะไคร้ไปหา น้องชายคนช่วยช่องคนช่วยคน
อืม ครับ
พาน้องสาวอยู่อำนาจมาไปเพื่อจะไปหาปยาม
ดูนะครับนี่ นี่ ครับ
ทำยังไงทำบุญเนาะ
ทำบุญทำบุญครับเดี๋ยว
นะคะ
เอาโคตรกล
พรุ่งนี้ก็
เอาเสียงจก
วันที่3จะเทมีการเทปูนนะครับ
เทอันนี้ล่ะพระอาจารย์เทโย
เทปูนแล้วก็เทตรงนี้ ผมก็จะมาครับ
เดี๋ยวให้พ่อแบมมาไล่ส่งให้ด้วย
ผมก็จะมาช่วยครับ
มาช่วยด้วย
นี่ฮะ
ถ้าไม่ช่วยก็ไม่เสร็จเลยเราก็รีบมันช่วยชามยังไม่ได้ล้างเลย
ครับ ถ้า FC ท่านไหนสนใจอยากจะทำบุญร่วมก็ ครับซ่อมแซมหรือว่าทำห้องน้ำนี่แหละครับทำ
เดี๋ยวขอหมายเลขบัญชีพระอาจารย์ก็ได้โอนเข้าของพระอาจารย์
ครับ ก็ FC ท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปขอหมายเลขคลิปนี้อาจจะยังไม่มี
เพิ่นยังจะลงมาเดี๋ยวเพิ่นก็ลงมา
เดี๋ยวจะขึ้นไปส่งอยู่ข้างบน อีก3 ใบ
ส่งอะไร ถูโอ้เอ็ดอยู่พุ่นพร้อมบ่ โอ้ย
ตรงนี้ที่จอดรถนะครับคือที่
ทำข้างบนอีก
เอ็ดอยู่ท้องคุณ
จอดรถของ
เอ็ดอยู่เทิงพร้อมพอแบม
จ้า
โอ้ยเราต้อง
เฮ็ดน้องเถอะ
แต่ว่า ท่อเล็กอันนั้น
เฮ็ดไปเฮ็ดเดียวนี้ถ้าไป
ทำง่าย
ทอเล็กบ่
ทำ
อันนี้ท่อใหญ่
บ่โอ้อันนั้นทอน้อยแม่เบิ้ล ทอน้อยจากคนละเอ็ดมองเลยทอน้อย ทอน้อยจากคนละเอ็ดมองเลยแม่นเอ็ดแถวข้างศาลาน่ะบ่ อาศัยว่าผู้เฒ่าผู้สูง
FC ท่านไหน ต้องการที่จะร่วมทำบุญด้วยก็ ตอนนี้ผมยังไม่มีหมายเลขบัญชีทางวัดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว อีกสักคลิปหน้านะครับ ผมจะลง หมายเลขบัญชีวัด ตอนนี้ก็ลงท่อก่อนครับ ความสามารถเฉพาะบุคคล นี่ครับ ลงคนเดียวครับ ครับ สงสัยความลึกได้แล้ว ปะลุงเอ๋ยเพราะว่าสองท่อหนึ่ง สองท่อหนึ่ง บริสาม เอาแค่สอง ความลึกนะได้แล้วซ้ำมัน เดี๋ยวถ้ามีสามค่อยเอาสาม
ได้แล้วบอกพ่อแบบจ้ะหนู
ฮะ
ได้แล้วจ้ะหนู
ได้แล้วสองท่อนะ
เดี๋ยวค่อยจะห้ามเจียวก็จ้ะ
นี่ครับ ลงได้แล้วฝา 160 พอ80นี้ใบละ160 บาท เดี๋ยวจะขึ้นไปหาอาจารย์ ไม่รู้กับอาจารย์ อาจารย์อยากได้สอง เต็มไม่ยาก ใช้บริการรถดูดซ่วมด้วย นี่ครับ2 ใบ เดี๋ยวถ้ามันเต็มถ้ากลัวเต็มเดี๋ยวให้อาจารย์สั่งมาอีกใบ
แม่เบิร์นพูดกำลังงานได้เนี่ย
ขุดกำลังงันก็คือขุดกำลังสนุกนะครับงันคำว่างันก็คือสนุกครับของภาษาภูไทยนะครับ โอ้ยคอยขุดกำลังงัน ครับก็ขุดกำลังสนุกดี
แม่เบิร์นบอกว่าถ่ายคนเดียวก็เต็มแล้วคุณว่ามันถ่ายผู้เดียวก็เต็มแล้วคุณว่า สั่งก็มาแป๊บมาอีก ทีนี้พอแบบ คือคอยที่เอวให้อาจารย์เอาอีกใบหนึ่ง
ครับ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะส่งกลิ้งไปถึง หลุมแล้วครับ บริการถึงที่เลยครับ ถ้าขุดเสร็จนะผมจะ บริการลงให้ด้วยบริการ ครับให้ลูกค้า
เบิ่งแล้วมันพอดีอยู่บ่
นี่ยิ่งเป็นวัดนะครับ ผมก็ส่งให้ฟรีไม่คิด ครับไม่คิดค่า
พ่อแม่มันพอดีแล้วบ่นี่
พอดีแล้ว ครับ
เอาลงสามท่อก็พอดีเนาะให้มันลื้อขึ้นมาอีกก็ได้
แต่มันต้อง3 ท่อ อันนี้มันลึกละหลุมมันลึกละ
เนาะ ไม่ละเอาลงสามท่อก็บางคนมันลื้อขึ้นมาคาศอกอันนี้ก็ได้นะ
สูงขึ้นมา ประมาณนี้ครับขออนุญาตลงคลิปแล้วนะครับครับสวัสดีครับ